แล้วมาดูหะดีษนะครับสัตว์น่ารังเกียจนะครับจากท่านหญิงไอชาภรรยาของท่านนบีมุสลิมนะครับ เล่าให้เราฟังว่าท่านรอซูลลอฮ์เนี่ยกล่าวว่างูเป็นสัตว์น่ารังเกียจ แมงป่องเป็นสัตว์น่ารังเกียจหนูเป็นสัตว์น่ารังเกียจแล้วก็อีกา เป็นสัตว์น่ารังเกียจ นะครับสัตว์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์กุรอาน นะครับแต่คัมภีร์กุรอานกล่าวเอาไว้กว้างๆอันนั้นเองว่า สัตว์ที่มีเขี้ยวนะครับจับสัตว์อื่นเป็นเหยื่อเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถเอามากินได้แล้วงูเนี่ย มันก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ ใช้เขี้ยวในการล่าเหยื่อ นะครับสิงโตหมาป่าไฮยีน่าโอเคก็ใช้เขี้ยว นะครับในการล่าเหยื่อใช้กรงเล็บในการล่าเหยื่อนะครับนกอินทรีเหยี่ยวพวกนี้ก็ ใช้กรงเล็บในการล่าเหยื่อ ครับก็เป็นสัตว์ต้องห้ามนะครับนบีบอกว่ามันเป็นสัตว์น่ารังเกียจแล้วก็แมงป่องก็เช่นกัน นะครับก็นบีบอกว่าเป็นสัตว์น่ารังเกียจแต่ในคัมภีร์กุรอาน ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับคราวนี้เมื่อมันน่ารังเกียจแล้วเนี่ยนะครับ แม้คัมภีร์กุรอานไม่ได้บอกว่าเป็นสัตว์ต้องห้ามในการกินแต่นบีมาขยายความ นะครับว่ามันเป็นสัตว์น่ารังเกียจหนู นะครับนี่ไม่ได้บอกว่าเป็น หนูนาหรือว่าหนู บ้าน นะครับบอกว่าหนูกว้างๆเป็นสัตว์น่ารังเกียจซึ่งคัมภีร์กุรอานนี่ก็ไม่ได้กล่าวเอาไว้ นะครับแล้วก็อีกา คัมภีร์กุรอานก็ไม่ได้กล่าวไว้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดก็มาขยายว่า มันเป็นสัตว์น่ารังเกียจเมื่อเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแล้ว มันก็ไม่ควรที่จะเอามารับประทานคราวนี้มีคนถาม นะครับคอซิมคือเป็นผู้ที่รายงานหะดีษนะครับว่ามีใครกินอีกาไหม นะครับก็กล่าวว่าใครจะกินอีกาอีกหรือหลังจากท่านรอซูลลอฮ์บอกแล้วว่ามันเป็นสัตว์น่ารังเกียจ นะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากสัตว์ต้องห้ามที่กล่าวไว้ในคัมภีร์กุรอานแล้ว มันก็มีสัตว์อีกบางชนิดที่นบีมุฮัมมัดเนี่ย มาขยายความยังมีสัตว์นอกเหนือจากนี้อีกนะครับอย่างเช่นแย้ทะเลทราย ที่ชาวอาหรับกิน ไม่ใช่แย้แบบบ้านเรา นะครับแย้ทะเลทรายเนี่ย มันเหมือนกับ ตัวเหี้ย หรือตัวเหี้ย นะไซส์ขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่าหางใหญ่ แล้วหางเป็นเกลียว นะครับชาวอาหรับทะเลทรายเนี่ยเขากินกัน นะครับแล้วก็มีคนนำเนื้อแย้เนี่ยมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกินในระหว่างที่ท่านเดินทางในทะเลทราย แล้วท่านก็ถามว่าเนื้ออะไร ก็ได้รับการตอบว่า เป็นเนื้อของแย้ทะเลทราย ภาษาอาหรับสะกดด้วยคำว่าดอดบาแล้วก็อินดอบ นะครับเนื้อแย้ทะเลทราย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่า ในบ้านฉันในแถวฉันบ้านฉันแถวมักกะเนี่ย นะครับในบาดีนะห์เนี่ยมันไม่มีสัตว์ประเภทนี้ฉันไม่เคยกิน นะครับแต่ว่าพวก ชาวอาหรับที่เป็น muslim ในวันนั้นเขากินกันแต่ท่านนบีเนี่ย ก็ไม่ห้าม ก็หมายความว่าท่านยอมรับเพราะฉะนั้นเนื้อแย้ทะเลทรายที่ชาวอาหรับเขากินกันนะครับก็ สามารถที่จะกินได้แต่ เนื้อแย้ที่บ้านเราเนี่ยนะครับเราคงไม่อดอยากจนถึงจะต้องกิน เนื้อแย้นะ